เขาหาของไม่ได้พี่ได้อยู่คนเดียว พี่ก็ปังเลย ตั้งแต่นั้นพี่ก็พุ่งเลยนะฮะ ราคาของพี่เก่งพื้นฐานของพี่เก่งพี่เก่งทำตลาด wholesale มาก่อน ดังนั้นเนี่ยราคาพี่เก่งไม่เอะอะ high-end แต่ราคาจับต้องได้ พี่เก่งนะคะปาณสารสุขสงวน textile designer เป็นเจ้าของแบรนด์ MARADA เป็นแบรนด์ resort wear ย้อนไปตอนปี 2005 พี่เริ่มต้นโดยการออกบูธที่ Margin London แล้วก็ To Be Confirmed London ตอนนั้นพี่ก็ได้ลงขายกับ Top Shop แล้วก็เมืองไทยพี่ก็ลงขายกับที่โซดา จุดเปลี่ยนก็คือปี 2008 พี่ก็ไปอีกแฟร์หนึ่ง Bread and Butter Barcelona พี่ออกคอลเลกชัน resort wear ปังมากเลย แล้วปากต่อปากจากอีบิซ่าพี่ก็ได้ที่นิวยอร์กโปแลนด์แม้กระทั่งดูไบพี่ก็ได้ด้วยห้างสรรพสินค้าหลังจากปี 2008 เนี่ยจะเริ่มมีแผนก resort wear เขาหาของไม่ได้พี่ได้อยู่คนเดียว พี่ก็ปังเลย ตั้งแต่นั้นพี่ก็พุ่งเลยนะฮะ MARADA เป็นธุรกิจพอเพียงตั้งแต่เริ่มต้น พอพี่ทำ wholesale ทุกครั้งที่ลูกค้าสั่งจะต้อง deposit พี่ 50% พี่ก็จะทำงานตามนั้นไม่เกินณเวลาตอนนี้พี่ทำ 20 ปีแล้ว พี่ก็ถึงในจังหวะที่ว่าเป็นผู้ให้แล้ว พี่ก็จะเริ่มถ่ายทอดเทคนิคงานผ้าต่างๆ ของเราให้กับทุกๆ คน ใครที่สนใจพี่เผยแพร่หมดราคาของพี่เก่ง พี่เก่งทำตลาด wholesale มาก่อน ราคาพี่เก่งไม่เอะอะ high-end แต่ราคาจับต้องได้ คนแรกเรานึกถึงแจ็คกี้โอนาซิสนะฮะ แจ็คกาลีนเคนเนดี คนที่สองเรานึกถึงคยาตีเทวี เป็นมหาราณีของชัยปุระ ส่วนคนไทยเนี่ย คนนี้พี่นึกถึงอยู่ตลอดเวลาเลย เป็นเพื่อนสนิทกันคือคุณอุมาวรวินเซอร์ไครคุณฝนน่ะเขาเป็นช่างภาพแฟชั่น เขาก็เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อพี่มาก ทั้งความเก๋ของเขาสไตล์ของเขา วันนี้เราคงจะได้เจอเขาด้วยนะ textile designer ที่ออกแบบแฟชั่นกับแบรนด์ที่เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์จะแตกต่างกันมาก พี่จะยกตัวอย่างเช่น ดูเสื้อของอิเซมิยาเกะของมิโซนี่ของจิมทอมสันคุณดูเสื้อผ้าเลยคุณรู้เลยว่าแตกต่างแฟชั่นดีไซเนอร์นำทัพจะออกแบบ silhouette โครงเสื้อก่อน แล้วไปหาผ้า แต่ textile designer นำทัพจะมีผ้าก่อน แล้วไปหาโครงเสื้อทีหลัง MARADA เนี่ยเป็นกลุ่มของ textile designer มาทำงาน ดังนั้นเนี่ยมันจะมีแนวความคิดเดียวกัน ผ้าทั้งหมดเนี่ยจะมีเทคนิค เช่น มัดย้อมชิโบริ การหนีบผ้าอิตาจิมิ เทคนิคพิมพ์ฟอยล์เทคนิคบาติก เทคนิคมัดย้อมคือเราผสมผสานเทคนิคกันไป เริ่มจากงานง่ายจนถึงทุกวันนี้มัน 20 ปี มันก็กลายเป็นงานที่ยาก แต่หนึ่งในที่ตอนทำเนี่ยพี่ทำมีเทคนิคอันหนึ่ง เรียกว่าเทคนิคผ้า black batik เป็นการผสมผสานระหว่างงานบาติกกับงานมัดย้อม tie-dye ทำไมถึงชื่อ black batik เพราะว่าเราทำย้อนขบวนการ คนทั่วไปจะใช้ผ้าขาวกันเทียนแล้วก็ลงสี แต่ของพี่เก่งทำย้อนสอน พี่เก่งเริ่มต้นจากใช้ผ้าดำกันเทียนเอาสีออก พี่เก่งก็บวกผสมผสานกับงานมัดย้อมลงไปอีก งานมัดย้อมของพี่เก่งที่มีเรียกว่าการกัดสีออกเนี่ยเขาจะเรียกว่างาน discharge อันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นจุดเด่นของพี่เก่ง
ชื่ออุมาวอนนะคะวินเซอร์คลายชื่อเล่นชื่อฝน เป็นเพื่อนกับเก่งเนี่ยมานานมากแล้วเพราะว่าเรียนด้วยกันที่คณะสถาปัตย์ลาดกระบัง เป็นคนชอบถ่ายรูปมากก็เลยลาออกแล้วก็ไปเรียนต่อที่อเมริกาเลย แล้วก็ทำงานในวงการแฟชั่นเนี่ยหลายปีทำด้วยกันกับเก่งด้วย เพราะว่าเก่งเนี่ยจะเป็นคนทำผ้า แล้วเราก็ถ่ายภาพที่ลงหนังสือหลายอัน แล้วเราก็เลยทำงานกันมาเรื่อยๆ ก็จะมีช่วงที่เขาไปแสดงงานที่อังกฤษเห็นงานเขาดีมากเลยงานเขาจะเป็นงานครีเอทีฟมากชอบเป็นงานส่วนตัวด้วย เพราะว่าเราอยากจะใส่อะไรที่ไม่มีใครเหมือน เวลาใส่เสื้อเขาก็จะดูแปลกดูคนชอบ
ขั้นตอนหนึ่งเราก็คือเริ่มจากผ้าดำนะฮะแล้วก็ขึงผ้าดำบนเฟรมแล้วเราก็ลงเทียนลงบนผ้าดำลงไปตามลวดลายที่เรากะจะออกแบบเอาไว้ หลังจากนั้นก็เอาผ้าดำเนี่ยมาพับและมัดและก็กัดสีในสาร discharge แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ไปต้มลอกเทียนออก ก็จะเป็นการเสร็จกระบวนการ ผ้า black batik เนี่ยเป็นผ้าที่พี่เก่งคิดค้นขึ้นเองเพราะพี่เก่งเป็นคนไทยพี่เก่งก็ยินดีเผยแพร่ให้กับคนไทยความแตกต่างเนี่ยเมื่อคุณดูภาพมันมีความแตกต่างกันจากบาติกธรรมดาผู้ประกอบการสามารถทำได้วันนี้พี่เก่งอยู่ในจุดที่เป็นผู้ให้แล้วเราไม่ได้ให้เงินให้ทองเราให้ความรู้ผ้า black batik มันเหมือนซอฟต์พาวเวอร์คือใน Southeast Asia เมืองหลวงแฟชั่นน่ะทุกคนยอมรับว่ากรุงเทพกระบวนการผ้าเนี่ยกับแฟชั่นมันก็ต่อเนื่องกันไปอันนี้พี่ก็ว่าน่าสนใจ สนใจเสื้อผ้าของพี่เก่งนะฮะพี่ให้ติดต่อทาง Instagram นะฮะ marada.online ตอนนี้พี่เก่งก็มีเวิร์กช็อปทำผ้า black batik สนใจเพิ่มมากขึ้นก็ติดต่อได้ในเว็บ Airbnb แล้วก็เข้าช่อง Airbnb Experience แล้วก็เลือกของพี่เก่งแล้วก็ทำนัดหมายมาเจอกันได้ House of MARADA เนี่ยเป็นธุรกิจครบวงจรเป็นทั้งโชว์รูมให้ buyer มา รับสินค้ามาดูสินค้า buyer ที่สนใจก็มาทำเวิร์กช็อปได้ buyer สมัยเนี่ยสามารถมาไลฟ์สดที่ House of MARADA ได้เลย โปรแกรมเวิร์กช็อปเนี่ยพี่จะสามารถเปลี่ยน buyer เป็น Textile Designer ภายใน 3 ชั่วโมง แล้วเขาจะเกิดความมั่นใจในการขายของมาก ส่วนไลฟ์สดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พี่ชื่นมากเลย คือเขามาไลฟ์ครั้งหนึ่งอ่ะขายได้ปริมาณเยอะมาก น่าสนใจนะฮะ อันนี้บอกต่อได้
แบรนด์ MARADA นะคะเป็นแบรนด์ที่ไม่เหมือนใคร ความรู้สึกว่าเวลาใส่เนี่ยมันมีความสนุกโดดเด่น unique มาก เหมือนเป็น work of art เลย เพราะว่าแต่ละชิ้นมันไม่เหมือนกันฉะนั้นมันเหมือนกับเราใส่งานศิลปะออกไปเดินเล่น ออกไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะไป beach ก็ได้ พอไป beach มันก็เป็นอะไรที่มันใส่สบาย ไม่ต้องคิดมาก ก็ throw on ก็ดูดี
พี่เก่งอยากจะฝากมุมมองในอีกมุมมองหนึ่งในแฟชั่นธุรกิจ แฟชั่นธุรกิจทุกคนคิดว่าผู้นำทัพของแบรนด์เนี่ยก็คือแฟชั่นดีไซเนอร์แต่ textile designer ก็สามารถนำทัพได้ พี่เก่งเป็นตัวอย่างของ textile designer ที่นำทัพของแฟชั่นของแบรนด์ของ MARADA ก็สนใจก็ดูที่ Instagram marada.online
Go to all the good girls, all the girls, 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 all the good girls, all the girls.